สวัสดีครับ พบกับผมโอ๊ตจาก Ubon Computer นะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการต่อ Wi-Fi ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ แล้วขั้นตอนทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนการต่อ Wi-Fi เข้ากับ Wi-Fi Router นะครับ อันดับแรกให้เรากดที่ปุ่ม เมนูนะครับ เมื่อกดที่เมนูเสร็จนะครับ ให้เลือกหาหัวข้อ Network โดยการปลดลูกศรลงนะครับ เมื่อเจอหัวข้อ Network แล้วให้กดโอเค กดโอเคเสร็จนะครับ ให้เลือกหัวข้อ WLAN หรือวงเล็บ Wi-Fi กดโอเคเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นมาเจอหัวข้อไฟล์ Network ให้กดโอเค พอกดโอเคเสร็จครับ เครื่องจะขึ้นหา ชื่อ Wi-Fi ให้อัตโนมัตินะครับ โดยการเลื่อนหาชื่อ Wi-Fi ของลูกค้าในกรณีที่มี Wi-Fi หลายตัว โดยการปลดปุ่มขึ้นลงนะครับ หาชื่อ Wi-Fi ของท่านนะครับ เมื่อเจอชื่อ Wi-Fi ของท่านแล้วนะครับ ให้กดโอเคเข้าไป เพื่อเป็นการใส่ password นะครับ ในการใส่ password นะครับ เราจะเลื่อนหาอักษรโดยการกดขึ้นหรือลงเพื่อหาอักษรที่เราต้องการนะครับ อย่างของผมก็จะเป็นรหัส 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ เราก็เลื่อน cursor ไปสำหรับตัวที่ 2 ได้เลย ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนครบรหัส เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดโอเค 1 ครั้งนะครับ กดอีกครั้งเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ หลังจากนั้นมาเครื่องจะถามว่าเราต้องการ setting ตัว Wi-Fi หรือเปล่านะครับ ให้กดเครื่องหมายขึ้น เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้เครื่องก็กำลัง Connect กับ Wi-Fi เมื่อ Connect เรียบร้อยครับ เครื่องจะขึ้นว่า Connect อันนี้ก็เป็นการต่อ Wi-Fi เข้ากับตัว printer เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จครับ เรากดโอเค มันก็จะกลับมาสู่หน้าเดิมนะครับ หลังจากนั้นมานะครับ ตัวนี้จะรองรับ การปริ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS นะครับ เราจะใช้แอปพลิเคชันในการปริ้นชื่อว่า Mobile Connect นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาที่แอป Mobile Connect ได้เลยสำหรับตัวเครื่องปริ้น Brother T530DW นะครับ ตัวนี้จะรองรับผ่านแอปพลิเคชัน ชื่อว่า Brother Mobile Connect นะครับ วิธีดาวน์โหลดก็เข้ามาที่ตัว Play Store นะครับสำหรับ iOS นะครับ ก็เข้าไปที่ App Store แล้วก็ search หาคำว่า Brother Mobile Connect ได้เลยทำการดาวน์โหลดมาครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วครับ ก็ทำการเปิดแอปพลิเคชันได้เลย แล้วกดถัดไปได้เลยครับ กดถัดมาครับก็กดยอมรับนโยบายกดตกลงครับ อนุญาตให้การเข้าถึงครับให้กดเครื่องหมายบวกเพื่อที่จะเพิ่มปรินเตอร์ของเรานะครับ กดเพิ่มปรินเตอร์นะครับที่ลงทะเบียน หลังจากนั้นมาครับตัวแอปพลิเคชันครับจะหาตัวปรินเตอร์ที่ต่อกับ Wi-Fi ของเราให้อัตโนมัตินะครับ ก็เลือกเครื่องปรินเตอร์ที่ต้องการ นะครับเมื่อเลือกเสร็จนะครับจะเห็นเครื่องหมายถูกนะครับให้เรากดออกจากการตั้งค่าได้เลย เมื่อออกจากการตั้งค่านะครับเครื่องจะ วิ่งเข้าหาเว็บไซต์ Brother เพื่อลงทะเบียนรับข่าวสาร อันนี้ถ้าลูกค้าต้องการรับทะเบียนข่าวสารนะครับ ก็ลงชื่อไปได้เลยหากไม่ต้องการก็กดกลับแอปพลิเคชันเดิมครับ ก็จะกลับมาหน้าตัวแอป ที่เราพร้อมปริ้นนะครับณที่นี้นะครับแอปสามารถปริ้นภาพหรือเอกสารที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์ได้นะครับก็ ผมยกตัวอย่างในการพิมพ์ภาพ เลือก ชิ้นงานที่เราต้องการปริ้นนะครับ ในแอปก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับในการตั้งค่า ว่าต้องการปริ้นขนาดประเภทอะไรนะครับ ก็เลือกต้องการมีขอบหรือไม่มีขอบก็สามารถกดปิดเปิดได้จากหน้านี้นะครับ เนี่ยครับสามารถกดปิดเปิดได้อันนี้ผมเป็น A5 แล้วกันแล้วก็ปิด รายละเอียดอันนี้ถ้ารายละเอียดสูงนะครับจะให้สีที่คมชัดส่วนธรรมดาก็จะลดหลั่งลงมาแล้วก็ Eco ก็คือประหยัดหมึกนั่นเองนะครับใช้หมึกน้อย เมื่อตั้งค่าเสร็จก็กดกลับครับแล้วก็กดสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการปริ้นชิ้นงานของท่านออกมา โอเคอันนี้ก็จะเป็นชิ้นงาน Eco หรือประหยัดหมึกนั่นเองครับ สำหรับขั้นตอนการต่อ Wi-Fi Direct นะครับขั้นตอนที่ 1 ให้กดปุ่มเมนู นะครับเมื่อกดปุ่มเมนูเรียบร้อยแล้วนะครับให้หาหัวข้อ Network นะครับโดยการเลื่อนลูกศรลง เจอหัวข้อ Network ครับทำการกดปุ่มโอเค เมื่อกดปุ่มโอเคแล้วนะครับให้หาหัวข้อชื่อว่า Wi-Fi Direct นะครับก็เจอหัวข้อ Wi-Fi Direct ก็กดปุ่มโอเค หลังจากกดปุ่มโอเคเสร็จนะครับหาหัวข้อคำว่า Manual นะครับก็กดโอเคเข้าไปอีกทีนึง หลังจากนั้นมาเครื่องจะทำการเปิด Wi-Fi Direct อัตโนมัตินะครับรอสักครู่หนึ่ง เมื่อเปิด Wi-Fi Direct เสร็จนะครับเครื่องนะครับก็จะขึ้นชื่อ Wi-Fi แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับตามด้วยรหัสผ่านหลังคำว่า pass นะครับตรงนี้ผมแนะนำให้ลูกค้านะครับถ่ายรูปไว้หรือจดไว้นะครับเพราะว่าตัวอักษรครับเขาจะวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็จะวนซ้ำ เมื่อเปิดและถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยนะครับก็กด cancel ออกได้เลย อันนี้ก็คือการเปิด Wi-Fi Direct เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับ Wi-Fi Direct ของตัวปรินเตอร์กันดูนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ หรือสมาร์ทโฟนเข้ากับตัว Wi-Fi Direct นะครับ อันดับแรกครับให้เปิดเครื่องโทรศัพท์นะครับ หาตัว Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi ก่อน เมื่อเปิด Wi-Fi เสร็จนะครับ หาชื่อตัว Wi-Fi Direct นะครับ ที่เครื่องปริ้นปล่อยออกมา ก็ดูได้จากหน้าเครื่องปริ้นเมื่อกี้นะครับ เมื่อสักครู่ แล้วก็ใส่ password ไปนะครับ password ก็สามารถดูได้จากหน้าจอเครื่องปริ้นเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ สำหรับตัว Android นะครับ จะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ในกรณีที่ต่อ Wi-Fi Direct กับเครื่องปริ้นเนาะตัวนี้ให้กดเชื่อมต่อ เสมอนะครับ เมื่อกดเชื่อมต่อเสมอครับ เรียบร้อยแล้วให้สั่งปริ้นนะครับ ผ่าน Mobile Connect นะครับ ได้เลยเช่นเดียวกัน เมื่อเข้ามาที่แอปนะครับ ก็กดหาเครื่องปรินเตอร์ เดี๋ยวตัวนี้เขาจะหาเครื่องปรินเตอร์ที่เชื่อมกับตัว Wi-Fi Direct ให้นะครับ หลังจากนั้นมาตัวเครื่องครับจะหาตัวปรินเตอร์ที่ต่อกับโทรศัพท์เราอยู่นะครับ ก็กดไปได้เลย เมื่อกดเสร็จครับก็จะมาเจอหน้า Connect เรียบร้อยครับ ออกจากการตั้งค่า อันนี้ กดกลับได้เลยนะครับ กดกลับมาที่แอปพลิเคชัน เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องพิมพ์ที่สถานะพร้อมพิมพ์นะครับ ก็จะขึ้นตัว Ready นั่นเองครับแล้วกดสั่งพิมพ์ได้เลย นี่ผมยกตัวอย่างเป็นการพิมพ์รูปภาพนะครับ ก็เลือกชิ้นงานที่เราต้องการพิมพ์ครับ หลังจากนั้นมา ครับก็เลือกรูปแล้วก็สามารถสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ
ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการต่อ Wi-Fi เจ้า Printer T530DW ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอน ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วใน EP ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนบำรุงรักษาทำยังไงให้ปรินเตอร์อยู่กับเราไปนานๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาแนะนำครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตจาก Ubon Computer ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ